สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแม่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเน่สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีลูกสบายดีหลานเนาะแมนพี่น้องมืมอนก้าอามพี่ยังกอะไรไปสติปิงดิอันไหนเนาะพี่น้องเนาะเมนพุงกินนี่นะลูกชายเอาเงินให้เธอได้พุงกิน ลายเนี่หรอลายให้แต่ละอลักหนึ่งดิโอหลักหนึ่งให้เราเซนเดียวพี่น้องเอ้ยกับบูมีเงินเนาะเราเราอยากได้ลักหนึ่งพี่น้องโอ้ยบริจิตกับบูมีเงินเนาะเดี๋ยวไล่ดีเม่เลยพี่อยากไรไลายให้พ่อพ่อสบายดีลูกสบายดีล้านเนี่ย โดยกัมาเด่นอ่ามาเด่นน้อพี่น้องมาได้กับมานน้ำสะโพกเมยตอนเศ้ากูมือกูมือพี่น้องไอ้บรรยกาห่าตอนแดงอ่ะมาในเมื่องนอนนำมาในมานอนนำนำพอกระเมยเนาะเพื่อนเอ๋วันที่สิบวันที่สามวันที่สามอ่าคือสิพากันอพาเมนพาลูกเสพมานอนเฮือนนอนเฮือนเมนเมนเป็นจะได้เงาบ่โย่เงาแล้วพอดุงเงาเนี้ยเงาเนี้ยเนาะโอ้โหจะมาดังกุ๊บเจีดุ มานั่งมันั่ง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 อะไน้อสังว่ามานั่งผ่านนั่งโอลมสิแลเนาะแค่นั่นน่ะมันนี่เน้อมานั่งนี่น้อแค่นั่นน่ะใกล้ใกล้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเน้อฮะสบายดีสำไยแม่สิแลเนาะพ่อพี่น้องเข้ามาลูกเข้ามาลานจ้าพงมไหนจักใดหนเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่อันสบายดีบ่เป็น่ยนยังไงบัลนสบายนี้นี่ไงอันนี้ก็จะเป็ี่นนาน้องนุ่มลูกหลานในน่ะอาเฮือนไก่เฮือนเคี้ยนเนี่ยอาชุมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ สวัสดีอันนี้จะปีได้หนิเอุชิป,ปีิป,ปีละโอแมอนิปีเขาหงเขียน,ยนห้หองบอด้ยหนิบ่ดหาเขาอยางบอหาแล้วบ,บได้บปบมันนี่บด้บบไปเป็นยัคือบดไ,ไปชินสชิไปบชโนแินต่งตัวงามแท่เนาะสิไปชบชโนพผมพี่น้องเลยิไปแล้วฮะยังยังม่ท่านไปโอ้สิไปแล้วสิไปไบบ่กันนี้ที่ยไปบ่ ดดวยว่าดเด้อยดด้ยแมนแหละแมนแหละไปไปไม่เกียก oh, ันแปเลยใช่ไมมันไปตลาดบ่ อ่าไปสบายไปตลาดเด้อซะเด้อโอเคน้องพี่น้องโอ้น้องพี่น้องก็คือเด้อนี่แหละเด็กน้อยน้อพี่น้องน้อยจังได๋ก็ต้องเออเออบ่เออน้อยก็คือสิเด้อนี่นอพี่น้องก็แม่นบ้านเฮาพ่อพี่น้องก็อ่าจังได๋ก็คือว่าเดียวก็สิบอกอ่าก้องแล้วก็สิ่สิให้ฮัดเว้าเรื่อยๆนพ่อพี่น้องเนาะแม่นๆ ไปบุญมะพ่อเมื่อค well, yeah, ืนนี่บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ไปอันนี้ก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ยันยันมาเหล่าบ่มาเหล่ายันมมาเหล่ายันแม่งขีดตรงมียันแม่งขีดตรงเป็นไงก็กินข้าวอะไรมาหนิกินอะไรก็ยังมาหนีิกินปลากินปลาบ่ลูกเชื่อมาให้กินเออลูกเชื่อมาให้กินนอกพอพินองยังไม่ทันเบื่อบ่ของในตู้ยังมีอยู่บ่ยังอยู่ยังมีอยู่นอกพอพินอง ก็คืออ่าสิ่งเหล่านั้นพอพี่น้องก็นั่งโอดมกันตอนเศร้าเนาะกต่เมื่อนี้ก็มีแนวนามาอ่าให้อ่ามาเจ่งให้พ่อแม่พี่น้องอ่าในหู้เนาะก็คือน้าน้องสาวน้อหน้องสาวทีบ่าวบาจิตน่ะอ่าพาเข่ากอกงมือนั่นน้องพอพี่น้องบาจิตน่ะตั้งซ่องให้เพิ่นอ่าเป็นทีหิมพานตแล้วเนาะแต่ก็ตอนนี้เพิ่นยังอ่าไปอาบน้ำเนาะเมราแค่เมร์เจบุญบุญลายที่พอจีเดี๋ยวนี้ดิบุญลาย เนาะครับเด็กมีแต่วิ่มีแต่งานเนาะอยู่บ้านเท่านี้เนาะโดยก็คือสี่นะนี่นี่เนีะยน้อพ่อพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือว่าเนาะพ่อเดียวลูกนะอ่าสิไปอ่าวิ่งเวียนงานคือก่าเนาะเออรวยรวยบ่เจ้าเจ้าเจ้าเฉลียวพลเจ้าเอาะออนอยุลายก็ยายพี่น้องาไงต้องวอารวยเลยเจ้าเนาไปเนาะรวยบ่นาลำดุกลำลายมันลืมลืมบ่โอ้ฝันกำลังฝันมาเพลบุญเนาะพ่อพี่น้องเนาะ cứi anh à, nên ní phi long ấy, tuần tuần sau, nó tuần sau buổi trưa cả à, má má xa, nó má yểm cả má đền nấm phơn, sớm muộn cô phi long ấy, kể cả tuần đen, việc tới bên nó buổi trưa cả vệ, vệ nhưng mà thằng non năm phi long con đẻ วันที่13เนาะวันที่13ก็คือสิพากันนนมาพาลูกจะไปมาอ่ามานอนเฮือนเนาะพ่ออืมโลยก็ขาดเนี่ยอ้นะลืมันลืมเลยโลยโลยเลยเราพอพี่น้องเนาะเกิดขึ้นในนี่หลยว่าไปลองมันไม่ได้สัมภาษณ์เรื่อยไม่ได้สัมภาษณ์เลยพ่อลืมเออ <cười> rồi. <cười> rồi, rồi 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 cái hết nha phong hết nha mà Nàng, ngon như hương ăn nó ngon như hương ăn phở nó như thế như đây như thế như như điều mưa vàng nó điều mưa vàng điều cái gì ao ao mày phải sùng như na được nó mày thu mày sáu mà sang nhé nhá phong sáu mấy thì nhá chia thằng tẩy là โอ้เฮ um oh, he ียเสือสมากนอนอ่นลกมาื่อเน้ลนมเลยนาดลยน้เลนมาไิน้เยเนา้เลยอา้เลยนา้เลยเดนมอไดืินาด้เเา้นา้เยเดนาไ้เเาเลาเลยเเเลาเลเา้เาเสาดเลเดนายเาดาลเิมาไเ้นิไมอเยเาลย้ น้องฟพี่น้องเคโทรมาหาเนาะจอยล่ะโดยก็คือนาซีนั่นนี่นะองสนน้องฟูบินนี่มีคนโทรมาเนาะกะเดียวดุนะตัวนี้กะช่วยแล้วเนาะช่วยแล้วช่วยแล้วก็คือเชได้ไปออกไปเป็นนันะสะพานบุญให้ครับผมไอ้พี่น้องคือเก่าเนาะมื่อนี้ก็ได้ก็มีแต่ว่านะเมื่อนี้ก็มาเยี่ยมมาหยามพอคือเก่าก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิขอตัวไปแล้วพอเด้ออย่างไรก็อายุเฮือนอยู่ชาแน่น้องพอๆจะเห็ดเพียงนักเนาะเม่แม่มี่ยังกะคือว่าแหละถ่ายรูปถ่ายเต้ามาเนาะจังเห็ดเด้อ ได้ยินบ่ฮะโดยโดยอฮะทางไงแก็คือว่าเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องไหนเด้อแม่สบายดีพ่อแม่พี่น้องไหนเด้อโดยโดยโดยแกคือสีแบบประการแมนแมนแมนแกคือเดี๋ยวบอจจกขึ้นสิไปแมนแมนมาแต่เว็บเนาะอย่าเว้พอวาแมนแมนคำมันคำกับโมเบย์คำมันคำกับโมเบยเนาะ Cảm thầm mưa đây, phía nông khuẩn vã Rồi, à đi vào trên xì bài hà nông xào nó phó phía Ok, nó Rồi, cơ khư nè, xì thì... À, nè nè nè, phía nông À, đi xì nhàng nó, nhàng tẩy hên Hên à nó, bà đạch hả, hên à phía Cả đục phi đục nong, và đục ai đục nông phía nông ấy Cảm ơn à, nông xào cái này Cả khư, dù bà mát nặng nó phía nông nó, hên tổng bà chít nó phần cái dũng nó, chào xì ไปหาเนาะขอไปหาเพื่อนพี่น้องเลยกะหลายๆคนเนาะพ่อพี่น้องหลายๆคนเน่ยคือแบบอ่าให้บริจิตเนาะแบบว่าอ่าตั้งซ่องให้น้องเพื่อนแน่เพื่อนมาก็คือสอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเบิ้งตื่นในมอผู้เช่าดิตื่นเชยไปจักดิบ่ตื่นเชยไปจักผู้ชาพี่นาะงบริจิตต์กับมาหอดอันน่ะนะวันแรกกับมาอยู่ในห้องเนาะเอ้าวันน่ะสัค้อนเพื่อนนาะพี่น้องอ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเลยสบายดีเนาะ เนอรกะคือว่าน้องพ่อพี่น้องกะอ่ามันนี่กะมาตามคําขอเนาะกะบบจิตเนี่ยอ่าบริจ้ตกะได้ตั้งซ่องน้องพี่น้องเนาะได้ตั้งซ่องให้กับน้องเพิ่นอ่าเปลี่ยนทีเข้มขวยแล้วก็คืออ่าตอนนี้กะอยู่ในห้องเพิ่นเนาะกะมีแต่ว่าน้องพ่อพี่น้องกะบที่ได้อันน่ะเอาอันาอ่าสื่อยูทูปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเขาไปเป็นอ่ากำลังใจให้เพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อกัคืออนอ่า ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คืออนะนรเห็นอยเห็นงานอยู่อยู่บ้านเนาะแมนแมนแมนอยู่บ้านไม่ไปไม่ไปทางใดไม่ไปทางไหนเนาะคือแรกๆคืออย่างข่ย <c ười> ีิขายหวยขายหวยเน,น้องพี่น้องแตคือเนี้ยนี่แหละอยู่บ้านเท่านาะพอพี่น้องเนาะบ่มีแบบว่าอ่าอ่าบ่มีงานเฮ็ดเน่พี่น้องกับอีกอย่างอ่ะเอาเป็นขุยิงเนาะเอาไปอยากออกไปทางใดไก่หน้าพี่น้องอยู่เฮือนน้ำพอน้ำเม่เนาะ การลลายคนกระชากมากว่ามีขอดมีกั้งอะไรบ่มันถามมานะยังเลยยังบ่ทันมียังโสดซช่รึเปล่ะยังโสดแมนอยู่พี่น้องกัอานายังโสดอยู่พี่น้องไอ้บอยจิตทำประกาศเลยเนาะกัอานาอยู่อยู่ใกล้ๆอันไอ้เพื่อนของบอยจิตเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นลูกแม่นกรเป็นลูกอาเนาะลูกอาของอานาบอยจิตเองพี่น้องเอ้ยจะเป็นลูกไอ้ลูกน้องเนาะพ่อของบอยจิตนายจุเป็นไอ้ของอานาเมย์ของเพื่อนพี่น้องแมน คืออายุอายุเท่าไหร่ละอายุสัปปีเนาะอายุสัปปีโดยโดยแมนเอิร์ดเนี่ยอ่ามันยังไงโอ้เราสิดไปชิโน่บอเราหายอะไรลูกสาวเบิ่งงัวเออเดียวสิบอกให้เด้อเพิ่นได้ยินอยู่คือเบิ่งงัวพ่อผมบ่แม่นเบิ่งงัวงัวงัวเทือกงัวสองโตเนาะงัวงัวเทือกโดยแม่นงัวเทือกสองโตงัวเทือกสองโตพี่น้องแบบเอาไปปลูกยี่น้องเอาไปปลูกยี่นหรือว่า ไว้ไว้ยู่นอกบางเมื่อก็ปลูกอยู่ในเนาะถ้าฝนตกอากาศบ่ดีก็ปลูกไว้ในอ๋อโดยโดยแตคืออ่าหลักๆก็คือในเรื่องอ่าอ่ามึงงัวซอยเม่พ่นพ่อมเนาะแม่บอกแม่อยู่พี่น้อะไรยกะอันน่ะอ่าตอนไปขายได้เนาะไปขายได้เป็นกะไปประมาณจังื้อประมาณตอนบ่ายโมงเนาะเพราะว่าถ้าไปตอนเที่ยงมันเสีอากาศมันร้อนอ๋อโดยโดยได้เลยขายดีอยู่บอ เป็นบางเมื่อบางเมื่อขายดีบางเมื่อขายบดีนะเพราะว่าเราบดถือเราโดยโดยกับว่าแรกกับคือว่าอะไรพี่น้องเรื่องกันนะขายดีขายเบอร์กับว่าเ้ื่องมันนะเ่อเขากับชีวะอย่างไหนเนาะเขาก็บ่าเรื่องจะเกิดยังอื่นอยู่เนาะแต่กับโมีแนวเหตุแน่พี่น้องเมนอีกอย่างก็คือหู้กันเลยพี่น้องเลยอ่าขั้นตอาที่ออกไปข้างนอกเขาบัดแบบบดจักรช่างไปแน่เนาะงพอพี่น้องเนาะกับอีกอย่างก็อยู่น้ำมันนะ ่ถ้าพอะเม่เนาะแม่นพี่น้องเอ้ยกแบบอ่ามีน้องชายน้อยนคนนึงพี่น้องเอ้ยมีน้องชายน้อยคนนึงเนาะกบ่จิกยังบ่ได้เอามาเข้ากองเนาะเออกน้องชายไปโรงเรียนเพิ่นไปโรงเรียนเนาะพอพี่น้องก็คือสิอันนั้นนีเนาะเดี๋ยวน่ะอ่าบ่จิสิเอาน่ะอ่าือซองเนาะือซองคืออันนบ่จิคนตั้งให้กับอนนน้องสาวนี่ะพอพี่น้องเอ้ยจังได๋กเข้าไปเป็นกําลังใจเด้อพี่น้องเด้อกยังแม่น ก็อ่สะสักคนเนาะสะักคนก็คือยังบ่ท่านได้แบบว่ากิงบันใดที่น้อ,องเอี่ยอยงไรกันเนีน่ยอย่างไรก็เป็นยามเลาเนาะเป็นยามาล์นะครับอ่าะยาไอเนาะมุนเอ็นเนี่ไอเพราะฉะนั้นก็คือซ่องที่ว่าบรจิตอันน่ะตั้งให้ก็คืออ่าสาวคนสาวเาวาน้องพอพี่น,น,น้องก็คือนะสีประมาณนี้เนาะตัวปิ่นชั้นโบพี่น้องเดียวบรจิตเนีสีอันน่ะกลับให,ห้เนาะ กาคือสีประมาณนี้เนาะแล้วกิจะเป็ี่ยนนานาคู่เบอร์เนื้อบอรจิตสีอานาเอาคู่ให้พี่น้องเบิรงเนาะคู่ที่ว่าขึ้นหน้าปุ๊บขึ้นหน้าปุ๊บนานายูทูบเนาะเดี๋ยวบอรจิตทีขึ้นซ่องให้พี่น้องเลยกาคือเนี่ยนี้แหละกาหน้ากับหน้าของอานาน้องก็คือใกล้กันกับหน้าของบอรจิตเนาะกามีโอกาสไหมพี่น้องเลยคือบ่สแล้วก็ขึ้นยังทีมีโอกาสเด้อีกหรอกเนาะเพราะว่าแมนแมนแมนหน้าใกล้กันพี่น้อง กมาทักทายสบายดีกันแบบคือก็แบบนี้พี่น้องเลยกัอ่านธุ์ยามเนาะกับพันธุ์ยงดคลิปเนาะอ่าคลิปแรกก็คือบเอาบเอาลายนาทีก็ได้เนาะคลิปในนั่นตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมเนาะ แม่นก็แม่นให้เข้าไปเป็นกําลังใจพี่น้องเอ้ยกบ่ิกที่แรกกแม่นเว้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ค่อยงปานดเนาะแม่นกมื้อนี้กอ่าดีใจเล่ะที่ว่าแบบอ่าได้มาอ่าตั้งซองเนาะตั้งซองให้กับอนาน้องสาวแล้วกให้กับอนาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลายๆคนพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าอ่าเาไปนะตั้งซองให้น้องนี่เด้อเนาะ โดยก็มีหลายคนเข้าคอมเมนต์มาว่าน้องสาวคืองามแท้คืออานะอ่าสวยแท้เนาะจังไหนก็คือว่าขอบขอบใจเลยนะขอบใจเนาะพี่น้องเบิ่งสุขุสุขนเนาะที่ว่าเขอบมาเบิ่งเนาะแล้วก็อันนะให้ยกำลังใจน้องแล้วก็อยากติดตามอันาอ่าน้องนี่แหละพี่น้องเลยน้องคนก็ดีใจเราก็คนก็ว่าว่าเคยเก่งพี่น้องโดยโดยโดยอาคำ คือสีแนวนี้แดีน้องพอพี่น้องบรจิตกับสีบอซอนน้องแบบว่าวเราให้น้องคิดเองพี่น้องเไยกับว่าสีอาณว่าวอ่ะซอนยังขั้นดีสีบัดออกไปเอามาบัดแห้งสีคืนเข้าไปเมื่อหน้าได้พี่น้องโดยโดยโดยอ้าพี่น้องไงเกิดขึ้นประมาณนี้เด้อเนาะจากในกัเดียวบรจิตก็คือ้นได้ขอตัวไปอาเวี้ยงโตน้องพอพี่น้องกับมีแต่ว่าอาา เขาเปลี่ยนกำลังใจให้น้องนะครับเขาแบบมาเป็นกำลังใจให้กับบาจิตเดียด๋วยวพี่น้องเด้นะอเนาะโดยอดย้จังใดก็ขอให้ผมมีพี่น้องเนาะเมื่อสุขุสุขนอยู่ดีมีเฮงเนดะ้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนันนะ้นะเนาะทาบุเนาะก็โอเคต้องพอพี่น้องท้ายนี้เนาะอ่าบาจิตกับน้องสาวก็คือสิได้ดขอตัวอปิ๊กคิปเนาะจังใดก็ขอกล่าวค้า,า่าสบายดีเดย